เดี๋ยวให้น้องบูทสั้นๆนะครับ ไม่บูทยาว ใช่ครับ บูทหนึ่งบ้ามาไว แต่ว่า ช่วงล่างต้องไปเซ็ตอีกทีนึงครับช่วงล่างไม่นิ่งนะรถคันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับ อันนี้ เป็น ปั๊มนะครับของ เซฟิโด ใช้ดีมันใหม่ป่ะลูกพี่
แงนใหม่
แหมลอยไหม แทงบ่เขา
มันจะเป็นลูกยางห่อกันนะก็สินั่น
โอ้ยนี่เดี๋ยวก็โจดช่วงนี้ก็ได้เราก็ วัดจีลง
มันต้องมีสว่านมันต้องมีสว่านน้อยๆดอกซ้ำนี่ เนี่ย
แทงสายเขาวัดจีตรงเลย
บ่แทง มันทะลุมาบ่แล้วก็ วัดจีนะ
วัดจีเลย
เนี่ยมันทะลุมาแล้วเขาก็วัดจีอย่างเงี้ย แล้วก็เอาซิลิโคนมาอัดหูไว้เหมือนน้ำมันมันออก ไม่ใช่
จริงๆตัวนี้จะเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับแต่คราวนี้เราจะทำวิธีการแก้ไขใช้งานไปก่อนเพราะว่า ร้านอะไรไม่มี แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ยาดามา ยาโลกสวยนะ ตอนนี้มันงัดขึ้นมาได้ป่ะเนี่ย มันอาจจะเป็นงัดขึ้นมาได้นะมันเป็นห่วงมุดกินเนี่ย
ไขควงเหรอ เนี่ยมันก็ได้
เขาก็ตัดหนีเอาขี้มาตัดหนีวะเนี่ยกันไกลตัดมือออกกันเนี่ยมันเป็นยังโอ้มันเป็น เล็กวะนี่ห้องแดงป่ะ ฮะ ถ้าเป็นห้องแดงให้เป็นพลาสติก
พลาสติก
ตัวผูกเนี่ย
ติ๊ก
ตัดอ๋อไอ้กันไกลไหม
แม่นบ่ฮะ
ไว้ตัดเบิ่งกับหู
อะไรทำลายนะ
พลาสติก งัดขึ้นมาตัวเดียวนะมาเนี่ยเอางัดขึ้นมาเบิ่ง
นัด สวรรค์
เอาหัวเล็กอะหัวเบอร์
เนี่ยหน่อย
มีหุ่นเดียวมีปะ
หนเดียว
หัวน้อยๆเลย
กูจะมาลองอันนี้มัน มาลองก่อน เจาะไงวะ ฮะ
เออได้เยอะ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 
เออมา สวรรค์มาขันก่อน
แต่ว่างานเมื่อคืนนะมาเลย
งัดเด้มันติดตัวนี้ เนี่ย
อ๋อติดแผ่น
นี่เวียดเนี่ย เนี่ยรถเนี่ย เอามิเตอร์มาไฟผ่าน
โอ้ยเอาคีมบีบแหลมๆก็ดึงขึ้นเลยเอาไม่เป็นตัววัดจีไว้เลยตัววัดดีเบสอ่ะ พอไฟมันก็เข้ามาหนีที่เขา เนี่ย คีมบีบเป็นแบนก็ดึงออกเลย
แม่น่ะ เสียงติดๆนะ
สร้างกูก็เทือนเนี่ยวะ อันนี้น้องชายนะครับ เจ้าของอู่จากชัยภูมิ
มันคือบ่ห้องพี่ ไป
บิ๊กไบค์ซ่อมไหมครับช่าง
ซ่อมครับ
ฮาร์เลย์ซ่อมไหมครับ
นี่ก็ซ่อม
ซ่อมได้หมดครับเครื่องบินซ่อมปะ
ขี้คร้าน แต่มันมาอยู่ดิ
ตัวนี้มันมาไงพี่ได้ว่าให้วัดจีใส่นี่แต่หมายถึงว่ามันขาดอยู่ข้างในนี่แหละบักครัวอะไรท้องแดงเข้ามาหาตัวนี้เนี่ยมันขาด มันบ่สัมผัส ถ้าโจเอาเนี่ยเอาคีมบีบตรงนี้เลยแต่โจจะมาวัดจีแปลให้บ่ให้มันรุดก็ได้ว่าเขาออกมาเขามาวัดจีให้มันอยู่ก่อนนะเขาได้ว่า
ไปนะโค้งมันน่ะ กูไม่เข้าใจกัน กูมาบัด เนี่ยไปน้ำขวาเนี่ย เนี่ย
ขยับได้
ฮะ
มันขยับได้
เออเนี่ย
ถ้าวัดจีใส่เด้
กูว่ามันแน่นวะ
ถ้าวัดจีใส่ให้มันแน่นเลยเนี่ยวัดจีเอาบักหัวบานนี่ใส่แผ่นนี่
เนี่ย อาจจะได้นะ เริ่มขูดก่อน ฮะ
นี่ครับวิธีการแก้ไขนะครับ
ไป แล้วไม่เจอที่ถูก
มันก็มีครับของเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนมีครับแต่ว่า
ที่เกียจไปซื้อครับ
ขี้เกียจรอนะ
แล้วมานั่ง
RB
20
20
นี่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 ตัวทำงานเหนียว
โบตัวนี้ standard ไหมนี่ ชาคิด โบ standard ไหมนี่
standard 25นี่โอ
โอ้ยอันนี้ใช้คุ้มครับ
ฮะ
ผ้ากองก็ใช้คุ้มมากเลยครับเขาไม่เปลี่ยนนะครับ
เฮ้ยยังไม่เป็นสูตรของทางร้านครับ
ใช้ยันลูกบวชนะครับ
มันเป็นสูตรของทางร้าน
เรามีต้องเปลี่ยนหรออะไรเนี่ย ของมัน
100 กว่าบาทเองครับแต่เขาไม่เปลี่ยนนะ
ว่าผ่าเที่ยได้เลยลูกพี่
ผ่าแท้ผ่าเทียมกับใส่งานเท่ากันเลย
อันนี้ครับชื่อครับในเรา20
ครับขอบคุณครับ
ฮะ เดี๋ยวมาเนี่ยเสียบไฟก่อน
RB20 Twin Cam
ว่าตรงนี้
24 วาล์วนะครับ ใครบอกนิสสันไม่แรงก็ลองดู
ลองเลย
อะไรนะได้ข่าวว่าไปกินรถเต็มมาแล้วเหรอ
ขอวิ่งหยอกๆครับวิ่งหยอกๆครับ
ฮะ ฮะสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อยไปกินรถเต็มมาแล้วเหรอ
ครับ ขอวิ่งหยอกๆมาครับผมวิ่งหยอกๆครับหยอกๆกันครับ
หยอกๆนะ
ต่างคนต่างคนต่างลื่นครับ
เสียบปลั๊ก
ไม่
หมูชนะก็นัด
พี่ไม่มีลุยวีตองมีแต่นี่ที่โต
กล้องมาเอา
เอาพัดลมมาพี่ เอาไหม
บอบอ
ก้อนใส่กล่องเลย จะไปแซดมัน ตะกั่วเปิดปะ
บูธคันนี้เท่าไหร่
บาหนึ่ง
1 บาร์ครับ
1 บาร์โลกก็เปลี่ยน
นี่เว้ย อยากจะบอกว่า
เดี๋ยวผมมีหัวตะกั่ว
อ้าวเหี้ย โบนี่เดีย
โอ้
เฮ้ย
นี่น้อยเดียวเนี่ยแหละโคโลเนี่ย
ว่านี่พี่ไปไหนหรือเปล่า
ไปซื้อแม่มึงร้านออุปกรณ์ละ
ผมพี่เดินผ่ากลางไปเลยบอก พี่ แต่มันเปรี้ยวจังเลย
ติดมาเนาะวะ
ถ้านั้นนัดซื้อนะมาลูก
อะไรครับพี่
ไอ้ บักเกินทอพอผ่าไหมเห็นมันเป็นไล่ไหมมาหุ่มไอ้ไซส์แพทอะ
ไว้พักอ่ะ
แต่ทักอะ
อ๋อมาหุ้มมันมา
ไม่ค่อยงามดิ
อืมให้มันชอบดิบ
เดินดีๆไปนั่นก็เทพหมดเด้อเว้ย
ๆอ๋อเฮ้ยดูข้างในรถผมมีอะไรบ้าง ปิวแรงแรงจนสีราคาปิวทีเดียวเสาแก้วอยู่นี่มึงอะ นี่ นี่แม่กูซื้อแก้วใหม่มาให้หน่อย นี่แก้วใครแก้วมันเลยมีหลอดดูพร้อมเลย
มันเนิร์ดมันเนิร์ด
มานี่มาดูก็บอกให้มาเดินมาดูก่อน เอาน้ำแข็งปกติบ่ การเทออก อันนี้แม่แก้ว
พอแล้วพี่พอแล้วพอแล้ว งับคืนงับคืน
เปลี่ยนลูกยาง เปลี่ยนแล้ว เป็นไง คิดว่า น่าจะอยู่แล้วนะ น่าจะอยู่แล้วนะ
เฮ้ย test test test
ยกแบตไหม นัดยกแบตล้างรถไหม
ได้ครับผม
ย้ำไหม
ได้
อืม
แต่ว่า
กูจะเสียพี่ยังวะ ปืนพวงมันประสาทแดก
ไอ้นั่นนี่เลยปั๊มติ๊กอะ
ทำไม่ได้วันนี้
พวกมึงที่โตบุญเอามาเนี่ยเหรอ ปั้มติ๊ก ปั้มติ๊กบาโว
วาบร
เอาแบบ
โอ้สมัยกี่แพงเถอะว่าถ้าคิด
จับด้วย ครับจับไว้
เบิกไม่ลูกหนึ่งอะไรกันวะ8,000ดิ
ก็ดับไปก่อนก็ได้ แพงอยู่ จับไว้ ยกไว้ยกไว้ ตรงนี้ไว้นี่
นี่วาง
ยังแบตยังเคสเนี่ยเคซีรีส์
KS Series KS แบตเตอรี่ ช่วงนั้นชนะเงินช็อตครับ ใช้ได้ใช้ได้ใช้ไปก่อน
ใช้งานได้นะครับปกตินะครับจบนะครับ
ไม่รู้
ไม่รู้
เดี๋ยวเราตัวนี้คืนด้วยนะ บ่ได้ก็จะ
เทสในรถก่อน
เอาเจ้าคือประจำตัวพี่เจ้าคือ <laughs> ไปจำตรงว่ากติดตัวละ
ยัง
เขาคือบ่ลองปักตัวพี่
รถเดียว
ต่อไปใช่นี่แล้วแต่งูมันติดบ่ติดเลย
ลอง ขาว ตัวนี้เถอะ เอาไว้ไป
ถ้าตอนนี้ติดปุ๊บก็จบเลยวางแบตเลย
อือฮึ
เออมันต้องไปซื้อน็อตกัน
ได้ครับผม
หัวหมวกกับหมวกก็ดีนะแต่ว่าความผิดเขาไปหัวหมวกก็ดีนะ
อืมหัวหมวกนะ
<laughs> หมวกกับยึดเยี่ยม ลองจับหน่อยนะ
ไอ้ฟ้าตอนนี้ก่อน อันนี้วะ ได้ไหม
จี้ไหมจี้ไปเลยโอ้สุดยอดครับเรียบร้อยครับใช้งานได้ปกตินะพี่น้องนะ นี่ครับโม่ครับ ทำชั่วคราวใช้ยันโคตร
พยายามชอบโคตรครับ แต่เราลืมเข้าหดหน่อยเนาะไม่มีไหมหมู อะไร ขนมเนาะ คุณว่ามีน้องหมดไม่ เป็นบ่า
เซตนี่ทำไมในเพจในค่าอะไรวะ
ชุดเนี่ย1,500 2,000เนี่ย
ราคา2,000
ฮัด
เก็บอะไรให้น้องไงเด้อบอกแผ่นยัง
เอาน้องมาหนีบนะจิ้มมาหนีบนะ
ไอ้ลองเขย่าอันนี้เด้อ
เออดีไว้มีครีมไว้โอเค
ไม่อุ้ย เขย่ามันกับว่านี่บ่
ว้า
เก็บบันท้ายมา
เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวไปดูต่อว่าเราทำอะไร
ซื้อไว้
อันนี้ก็ วัดจีอันนี้ย้ายแบตนะครับ ย้ายแบตจาก หน้าเครื่องไปไว้ข้างหลัง สายเราใช้1 คูณ 50 square มิล ก็เบอร์อะไร เบอร์อะไร
มันก็เสีย ใจเย็นด้วย
เฮ้ยปากอันนี้อันตรายเดี๋ยวมาว่างไปรถนี่ มันแหลนาโค้งไง
เช้าไปคือ
หลายคนถามว่าทำไมต้องวัดจี เราวัดจีเพื่อให้ไฟเดินเต็มนะครับ ถามว่าแค่นี้มันก็เดินเต็มแล้วแต่เราต้องการให้มันเดินเต็มมากกว่า เดิมนะครับ เน้นขวาในเลยตัว ของหันละ
พลิกพลิกพลิก
คันนี้แรงมาอะไรนะ แรงมาอะไรคันนี้
300ไม่
ลูกเดิมไส้เดิม ทุกอย่างเดิม
ตัวเดิม บุดบาเดียว
บูท1 บาร์
หมู25กล่องลม คัดเวท
คารีได้ป่ะเนี่ย
เวทสองกัน
บัตโต กรุงกริงกรุงกริง
HA31
แต่เป็นตัวจะเป็น RA
มันเดี๋ยวมันมาพ่นสีอันอินเตอร์อย่างวะ มันระบายความร้อนได้ดีว่าพ่นสีดำเซ่มันโอ้ยเงี้ย รถวัยรุ่นครับ จะพ่นสีทำไมเนี่ยไม่เข้าใจ หม้อน้ำมีเนียมดีๆโล่งๆ
เราใส่หลายไป
แอน
3 นิ้วเลย นิดหน่อยก่อน
ถ้าฟรีปั๊มบ่เติมก็ใส่พัดลมไฟฟ้าโลดให้มันดูดไฟโลด คันนี้โปรเจกต์ยาวครับ ยังไม่เก็บสายนะครับเราเดิน ยิงสายยาวผ่ากลางมาเลยนะครับ มาลงที่ บล็อกท้ายนะครับ วิทยาการยาง ใครอยู่โซนพยัคฆ์นะครับโซนพยัคฆ์โซนนาดูน อุดหนุนได้ครับร้านนี้ <coughs> แม็กซิ่งยางซิ่ง รถเดิน standard เข้าไปได้เลยครับ ราคาถูกมิตรภาพ โอ้ลางบ่อแท้ ล้างแถ่บ่อเทียมบ่เฮ้ย เดี๋ยวลองเก็บงานนี่ครับ ต้องซื้อสาย ถักมาเก็บนะครับ ปล่อยโล่งอย่างนี้มัน งานดิบเกิน งานดิบมากๆ สับโดดเป็นโดด
มันนี่เหรอมันนี่
ไปแล้วพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ เดี๋ยวรอดูว่า ตอนสตาร์ทเครื่องเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็จะเก็บงานไปก่อนนะครับมันใช้เวลานะครับเดี๋ยวทำช่วยน้องก่อนนะครับ เอาครับลองสตาร์ทเครื่องครับ
นี่ที่มาเนี่ยนี่ไป แต่คาแรคเตอร์นี่พี่
สตาร์ทกุ้งกิ้ง เนี่ยน้ำมันเก็บมาก่อนน้ำมันมาเก็บมาไหล เช็คดูปั๊มที่ข้างหลังนี่มีอะไรไหมจับดูดิว่ามันร้อนอะไรไหม บูดด้วย บูดด้วยบูดด้วย บูดบูด แม่งคลายบูทโคตรไวอ่ะ แบบนี้ขับมันแน่นอน เอาดับ ติดแล้วนะครับเรียบร้อยครับสองงาน นะครับ test ครับ test ครับ driver ชาคิดขจพันธ์ อันนี้มือขับแข่งของผมนะครับ เราไม่ลองยาวนะครับเราลองบูทสั้นๆนะครับ
ที่แป้งเดียว ขี้ตม ครับรถ
โอ้ยเวิงว่าเป็นโลกไหม
เยอะ บอยเขาเยอะครับ
มาไว้มาไว้
ปวดหัว